วิชาคงกระพันที่ข้ามอบให้เอ็งไว้ ยังดีอยู่ไหม
ยังอยู่ดีขอรับพระครู
มึงเหนียวนักใช่ไหมไอ้ขุน
เมื่อเวลามันมาถึง ทุกอย่างมีเสื่อมลง ไม่มีสิ่งใดคงกระพันตลอดไป
เลิกทำตัวเป็นพระเอกฉายเดี่ยวได้แล้วนะ อย่าลืมนะว่าท่านขุนเองก็เคยมีคดีที่เคยเป็นพวกเดียวกับพวกมัน
พวกเขาไม่ได้เกิดเป็นโจรครับ
ที่นี่ ท่านขุนไม่มีอำนาจต่อรองอะไร
ขบวนการเชิ้ตดำยังแข็งแกร่งอยู่มาก ถึงแม้เสือฝ้ายจะตายจากไปแล้ว มีแต่ท่านขุนแหละครับที่รู้จักพวกมันดี
ขอโทษนะครับคุณหลวง ผมวางมือจากส่วนกลางไปตั้งนานนะครับ ถ้านุ่นไม่สบายใจพี่ไม่รับงานนี้ก็ได้นะ
ไม่ต้องห่วงนุ่นกับลูก แค่กลับมาให้ทันลูกคลอดก็พอ
พวกกูเป็นโจรมาตลอดชีวิต จะให้กลับหลังคงไม่ได้
เสียใจด้วยนะครับท่านขุน ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
ถ้าพวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล